บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2N เติมเกมครับผม หัวข้อหลักในวันนี้ทุกคนต้องรอคอยกันอย่างแน่นอน เพราะเขาคือเภสัชกรที่ดีที่สุดในเกม ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer เขาคือ Alfyn กรีนกราสเภสัชกรผู้ใช้ขวานและน้ำแข็ง โดยค่า stat พื้นฐานมีความเป็นทรงเภสัชกรอยู่แล้ว และ speed ที่ต่ำมากๆ นี่คือข้อดีที่ทำให้การ heal แถวหน้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ สกิลน่าสนใจที่ 1 ถึง 2 ดาวนั้นใช้ตลอดยัน late game ได้แก่ การล้างสถานะผิดปกติแถวหน้าเมื่อ boost BP เต็มที่ การ regen heal โดยเคลือบโล่ต้านไฟและน้ำแข็ง และการ boost BP แถวหน้าซึ่งใช้ได้ 2 ครั้งต่อเกม และที่ 3 ถึง 5 ดาว เริ่มมีเบรกด้วยขวาน หรือน้ำแข็ง 4 ฮิต และ nuke ขวานที่ใช้งานยากกับชุบชีวิตได้ 3 ครั้งต่อเกมครับ passive ติดตัวจัดว่าดีมากๆ เพราะสามารถขยายระยะ buff จาก Alfyn ได้บวก 1 turn แถมการหมดสภาพการต่อสู้ได้ 1 ครั้งต่อเกมนะครับ Dreamer Machine Box ส่วนตัวชอบ damage ขวานนะ แต่ไอพลังโจมตีกายภาพเนี่ย แอบใช้งานยากนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะหนักมากถ้า Alfyn speed ต่ำที่สุดครับ สกิลเซตขอไม่อธิบายในส่วนต้นเกมและ late game เพราะว่ามันก็ใช้แบบเดียวกันเลย ทั้งสาย healer ก็ใช้แบบนี้ทั้งต้นเกมและ late game ส่วนสายโจมตีจะได้ใช้อีกทีตอนช่วง late game ครับผม เซตอุปกรณ์ถ้าเน้นสาย heal หรือโจมตีกายภาพทำ Sacred ระดับ 4 ดีกว่าครับ ส่วนสายเปให้หาประดับ Awake 4 ที่สอดคล้องกับบทของ Alfyn โดยตรงนะครับ จากข้อเปรียบเทียบพบว่า Alfyn เนี่ยมีค่า stat ที่ดูดีได้ทุกด้าน ถึงแม้ว่าการ regen heal อาจจะไม่ได้เด่นมากเท่าไหร่ ส่วนโซเลยพลังโจมตีเวทสูงอยู่แล้ว เลยทำให้การ regen heal นั้นดีเป็นเรื่องปกติครับ การจัดทีมสามัญพื้นฐาน ขออย่าลืมว่านอกจากต้องมีวิโอลาและลินเน็ตแล้ว อย่าลืม Alfyn เป็น healer หลักด้วยนะครับ เพิ่มเติมถ้าจะจัดทีมน้ำแข็งก็ให้ใช้ท่านไซรัส โซเฟีย และเบรกเปิดด้วยอาซิลไลท์เพื่อ combo ที่ดียิ่งขึ้นครับ ดังนั้นจึงสรุปผลได้ว่าทั้งสายฟรีและสายเปย์เอาแค่ตัวฐานมาให้ได้พอถึงได้ 4.5 ดาวก็เล่นได้ครับ สิ่งสำคัญที่ของมันต้องมี เพราะว่า regen heal แถวหน้าได้ เพิ่ม BP แถวหน้าได้ และชุบชีวิตเป้าเดี่ยวได้ทำให้อายุการใช้งานของ Alfyn นี้อยู่นานถึง 1 ปี 6 เดือนนะครับ วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ แนะนำว่าถ้าจะลุ้นท่านไซรัสให้ไปลุ้นที่คุณ Alfyn ดีกว่า ส่วนโคเลนน่ะ ปล่อยวางไปเสียเถิดไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว และ PROF. Ester ก็เริ่มมีลางสังหรณ์ว่าทีเลียนก็ใกล้เข้ามาแล้ว และอาจจะสับขาหลอกเอาเซซิลี่มาขายโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ครับ สำหรับรีวิวของ Alfyn ก็จบลงแล้ว หวังว่าพวกคุณทุกคนจะได้เภสัชกรของที่ต้องมีตัวแรกในสำรับทีมของพวกคุณครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ